สมุนไพรอะไรช่วยลดความดัน ทราบหรือไม่ว่า สมุนไพรพื้นบ้านก็สามารถช่วยลดความดันโลหิตสูงได้ กระเทียม ซอยกระเทียมสดประมาณครึ่งช้อนชา กินพร้อมอาหารวันละ 2-3 ครั้ง หรือจะใช้วิธีเคี้ยวกระเทียมสดๆก็ได้ อย่ากินตอนท้องว่างเพราะฤทธิ์ร้อนของกระเทียมจะทำให้แสบกระเพาะได้ ขึ้นฉ่าย เลือกต้นสดมาตำคั้นเอาแต่น้ำดื่ม หรือใช้ต้นสด 1-2 กำมือตำให้ละเอียดต้มกับน้ำแล้วกรองเอากากออก ใช้รับประทานครั้งละ 1-2 ช้อนโต๊ะก่อนอาหาร หรือกินเป็นผักสดผสมในอาหารก็ได้ กาฝากมะม่วง ใช้กาฝากของต้นมะม่วงนำมาตากแห้งต้มน้ำดื่มต่างน้ำชา หรือตากแห้งคั่วแล้วชงดื่ม ในบางท้องถิ่นให้ใช้กาฝากสดนำใบและกิ่งหนึ่งกำมือต้มกับน้ำแล้วนำมาดื่ม กระเจี๊ยบแดง ใช้กลีบเลี้ยงแห้งต้มน้ำหรือชงน้ำร้อนกินเป็นชากระเจี๊ยบ ช่วยลดความดันโลหิต ลดคอเลสเตอรอลได้ แก้นิ่ว และลดไข้ บัวบก ในตำรายาไทยทั่วไปใช้เป็นยาบำรุงหัวใจ แก้อ่อนเพลีย ขับปัสสาวะ แก้ร้อนใน แต่มีตำรายาพื้นบ้านที่นำมาใช้ลดความดันโลหิตสูง โดยใช้ต้นสด1หรือ2กำมือต้มกับน้ำแล้วนำมาดื่ม ยังมีสมุนไพรอื่นๆ ที่ใช้ปรุงอาหารเป็นประจำ และมีสรรพคุณช่วยลดความดันได้ เช่น ขิง ขี้เหล็ก ผักชี ผักชีฝรั่ง มะขาม แมงลัก เป็นต้น หากต้องการศึกษาข้อมูลด้านอื่นเพิ่มเติม สามารถสแกน QR Code นี้ได้ หรือกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ เมื่อท่านชมใน YouTube